สวัสดี FC นะคะทุกท่านเด้อนะคะ วันนี้แอดมินนะคะก็มาที่บ้านน้องแต้วนะคะหรือว่าบ้านของแม่ร่างปู่อุดมนะคะ FC มาตามแนวทางนะคะของน้องแต้วนะคะงวดที่ผ่านมาน้องแต้วให้ 305 นะคะ ก็เข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะ FC เนาะก็มาตามให้ FC แฟนช่องแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องแต้วพร้อมกันนะคะ
ค่ะน้องแต้ว
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
หน้าสดใสเลยวันนี้
<laughs> มาเที่ยวนี้หน้าตาสดใส ยิ้มได้ยิ้มออกเดะ เพราะว่าให้ FC เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินก็เลยยิ้มออก
ค่ะ กะเข้าตัวเน้นๆพร้อมเนาะน้องแต้วเนาะ
จ้า เข้าตัวเน้น
03น้องแต้วเน้นให้
ๆ ค่ะ
ตัวตรงพร้อม
จ้ะ แม่นค่ะ
บ่ได้กลับเลย
แม่น เพราะว่าแต้วก็สิบอก FC เนาะว่า ส่วนมากเลขของแต้วนี่สิมีแต่ตรงตรง
ค่ะ
คันออกก็คือออกตรงตรงเลย ตัวกลับก็สิยากอยู่
จ้า
ค่ะ ตั้งแต่ให้มาหวา ตั้งแต่แต้วให้เลขมา
คันกลับก็แค่กลับ3ตัว
แม่นค่ะ
น้องแต้วให้305
จ้ะ 305 แต่ก็มีบางท่านที่ว่า FC เพิ่น ว่าเนาะว่า เอ้า มื้อแรกแรกอะแต้วให้ 305บัดแต้วเพิ่นไปย้ำอยู่
ค่ะ
ที่ว่าเรือโบราณ แต้วเพิ่นให้03เพิ่นก็เลยจับเอาสามตัว เพิ่นก็เลยเอา 503แม่นค่ะ
50 ค่ะ
โอ้ แต่แม่นเพิ่นดวงดีคัก เพิ่นอันนี้ เพิ่นตัดเอาแหม
จ้ะผู้เพิ่นสิมีโชคผู้เพิ่นมีแค่ฟังน้องแต้วเว้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเอาได้
จ้ะ ค่ะ แม่น
เพราะว่าน้องแต้วเป็นเน้น03เป็นหยังน้องแต้วคือบ่เน้น05แม่นบ่
แม่น แม่นแม่นค่ะ นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยคิดในใจนั่นนะ
ค่ะ
แต้วก็ตั้งแต่ตัวแต้วเอง แต้วแท้แท้ก็แต้วก็ยังคิดเดะ เอ้า แต้วคือจั่งปล่อย <laughs> 305 แต้วบ่ได้ปล่อย03หมู่เพิ่นก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เอ้า น้องแต้วไปเน้น03ตัวเดียววงกลมให้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยคิดว่าห้าเอามาใส่ข้างหน้า
แม่น
เพิ่นก็เลยใส่เป็น503 ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถูกกันทั่วเลย <laughs> จ้ะ
เพิ่นเลยได้ทั้งตรงนำ
เทิงตรงเทิงสองตัวเพิ่นก็ได้ค่ะ ก็ FC เพิ่นก็ถูกหลายจนบางคนโทรมาก็ได้เป็นแสนเป็นล้านก็มี ลางคนก็จนว่าจากคนบ่มีกินก็จนมีพู้นล่ะเดี๋ยวนี้
ได้ปลดหนี้นำบ่
แม่นได้ปลดหนี้ค่ะ ได้มีเงินซื้อกินนำจ้ะ เจ้าละ200,000 300,000บ้าง เพิ่นก็โอนมาร่วมทำบุญนำ เพราะว่ามื้ออื่นนี่แต้วสิเฮ็ด ไปแก้บนเนาะ เพราะว่าแต้วเว้าตรงตรงว่าส่ำแต้วเป็นสะพานบุญให้นั่นล่ะไป ให้ FC เพิ่นเนาะ
ค่ะ
เป็นสะพานบุญที่ว่าไปขออยู่เรือโบราณ แต้วก็เลยบอกว่าคันเลขแต้วเข้าสามตัวหรือสองตัวตรง เดี๋ยวแต้วสินำกลองยาว แล้วก็นางรำ แล้วก็โรงทานมาถวาย แต้วสิเฮ็ดให้แบบยิ่งใหญ่
ค่ะ
แต้วว่าจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
ก็สมที่ว่าแต้วเว้าอีหลีจ้ะ
ก็ได้ทั้ง3ตัว2ตัวตรงๆเนาะ
แม่นค่ะ เทิงสามตัวสองตัวค่ะ
น้องแต้วครับผม
ค่ะ
จ้ะ
มื้ออื่นนี่สิเฮ็ดพิธีกรรมพิธีการนี่น้องแต้วสิปล่อยทั้งหมดเลยบ่ครับหรือสิปล่อยแค่จั่งใดแบบใดครับพี่น้องเพิ่นให้ถามนี่ครับนี่
อืม ก็สิปล่อยสามตัวนั่นล่ะคือเก่าเรานั่นล่ะ
ปล่อยแบบเก่า
แม่นค่ะปล่อยแบบเก่าแต่มื้อแลงนี่เนาะเป็นอิหยังเกาะคันแม่นนี่เราก็อิหยังเกาะมื้อโกนเนาะวันโกนเนาะก็คือว่าล่ะมันจะบ่แม่นวันพระ
ครับ
<chuckles> แต่คันสมมุติว่าเป็นวันพระเนี่ยแต้วสิแบบฝันแบบเน้นๆเลยก็บ่แน่ดอกห่าเพิ่นมาเข้าฝันมื้อแลง อีกเที่ยหนึ่งห่าเพิ่นมาย้ำอีกเที่ยหนึ่งจั่งซี้นะแต่ในใจแต้วก็มีแล้วล่ะตัวเลขของแต้วนั่น
มีในใจเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะมีในใจแล้ว
มีทั้งหมดทั้งสามหลักเลยหรือว่าจั่งใดครับมีตามหลักน้องแต้วปล่อยนี่น้องแต้วคันวางแนวทาง
ค่ะ จ้ะ
มานี่น้องแต้วสิวางแนวทางประมาณจักชุดจักหางครับเพื่อพี่น้องตัดสินใจครับ
แต้วสิวางแค่สองหางก่อนค่ะก็คืออั่นสามตัวแล้วก็สองตัวค่ะ
สามตัวสองหาง
อา แม่นค่ะแล้วก็จะเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกเที่ยหนึ่งค่ะ
ต้องมีย้ำอีกนำตัวนี้
ย้ำโค้งสุดท้ายอีกเที่ยหนึ่ง
ก็คือจั่งงวดวันที่ 30วันหนึ่งเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ตอนที่ทางทีมงานเรามาเฮ็ดที่หนึ่งน้องแต้วก็ให้503 305ชุดนั้นเนาะให้แรกๆบัดนี้ก็มาย้ำวันที่30ที่ผ่านมา
แม่นค่ะ 30เอ๊ยเออๆแม่นวันที่ 30โค้งสุดท้ายจ้ะ
ครับ ก็มาตรงโตคือเก่า
จ้ะ
แล้วน้องแต้วถ้าเกิดว่าน้องแต้วปล่อยในวันที่สิถึงนี้วันที่5นี่ครับผมสิมีโอกาสเพิ่มตัวเลขบ่ครับหรือจั่งใดครับ
จ้ะ ก็ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกพู้นล่ะแต้วยังยืนยันคือเก่าแต่มื้ออื่นน่ะแต้วก็สิปล่อยสามตัวและสองตัวนั่นล่ะค่ะ
ครับพี่น้องก็ต้องท่าต้องรอคือเก่าตัวสว่านี่
<laughs> ต้องท่าต้องรอคือเก่าว่าแต้วสิย้ำตัวใดอีกหั้นนะโค้งสุดท้ายว่าเอาแบบเน้นๆคือจั่ง 03ว่างหั้นนี่ล่ะ
อายุ ครับ ประมาณวันที่15เนาะน้องแต้ว
จ้ะ
แล้วเราสิไปย้ำอยู่ไสครับย้ำอยู่เรือโบราณคือเก่าบ่หรือย้ำอยู่ลักษณะแบบใดพอคร่าวๆได้บ่ครับเพื่อพี่น้องเพิ่นจะได้รอคอยนะครับ
14 15 เราไปนี่ล่ะ อ๋อ ก็เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งก่อน <chuckles> เบิ่งสถานการณ์เพราะว่ามันเอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะค่ะ
เบิ่งสถานการณ์เนาะ ตอนนี้อยู่อันเรือนี่ พี่น้องพี่ผู้ใหญ่เพิ่นเตรียมงานไว้ท่าน้องแต้วงานบักใหญ่เลยเดะ
จ้าๆแม่นเพราะว่าแต้วก็ เฮ็ดโรงทานเนาะค่ะแล้วก็สิมีอั่นกลองยาวนางรำไปโรงทานนี่ก็ฝาก FC เนาะค่ะผู้ใดสิร่วมทำบุญหรือว่าผู้ใดสิอยากไปอั่นร่วมงานเนาะค่ะมื้ออื่นเพราะว่า แต้วเฮ็ดโรงทานก็ประมาณ10กว่าโรงทานพู้นเดะแต่ของแต้วนะผู้เดียว
ค่ะ
หลายอีหลีกับข้าวแต้วสิ มันก็สิมีก๋วยเตี๋ยวแหน่ข้าวปุ้นแหน่ ก๋วยจั๊บแหน่แล้วก็สิมีกระเพาะปลา
ค่ะ
แล้วก็ไอติม แล้วก็ลูกชิ้นทอดแล้วก็เกี๊ยวทอดโอ๊ยหลายแบบเป็น10 พู้นล่ะค่ะแต่เฉพาะของแต้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวบอกพี่น้องแหน่ครับอยู่หม้องใดตำแหน่งใดครับเพื่อพี่น้องที่เพิ่นรับชมคลิปอยู่นี่เพิ่นอาจสิสงสัยว่าน้องแต้วเฮ็ดพิธีอยู่ไสครับเพิ่นไปได้มาได้ไปถึงนะครับถ้าอยากไปเห็นพิธีกรรมพิธีการนะครับในการวางแนวทางนะครับอยู่ที่ใดนะครับน้องแต้ว
<chuckles> จ้ะ ก็อยู่พุทไธสงค่ะอยู่พุทไธสงอยู่อิหยังเกาะวัดป่าค้าวบ่วัดป่าค้าวค่ะ
บ้านปลาข้าวครับ สีเดาไอหนึ่งขออนุญาตแจ้งให้ที่หนึ่งนะครับก็คือว่าอยู่ที่บ้านปลาขาวนะครับหมู่9ตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์สำหรับ
ค่ะ
FC ท่านใดที่จะจับ GPS มาก็สามารถจับมาได้อยู่ที่สำนักสงฆ์บ้านปลาขาวนะครับก็จะขึ้นเด้อหลายท่านจับพิกัดไปบ้านปลาขาวลางเทียตกหอดบ้านปลาขาวก็มี
<laughs>
search ยากนะครับใน Google Map นะครับสิมีคำว่าสำนักสงฆ์บ้านป่าขาวนะครับตามนั้นเลยครับ
จ้ะ
ต่อเลยครับน้องแต้ว
เอาตามหลักก็คือจับแบบว่ามาฮอดพุทไธสงเนาะก็ถามเอาก็ได้
ครับน่าจะเห็นเนาะ
ว่าวัดบ้านป่าค้าวไปทางใดเนาะ แม่นบ่
กำหนดการล่ะครับน้องแต้วกำหนดการประมาณจั่งใดครับเพื่อพี่น้อง
กำหนดการเริ่มตั้งแต่ 4โมงเช้าเป็นขึ้นไปค่ะจนฮอดพู้นล่ะ5-6โมงแลงเราพู้นล่ะอยู่นำกันโดนอยู่
ครับฝน
ทั้งวัน
ค่ะทั้งวันอยู่นำกันทั้งวันเพราะว่ามี FC จากหลายๆหม้องเนาะค่ะเพิ่นสิมาร่วมนำ
ครับ
จะมีทางอุบลเนาะค่ะตามที่คร่าวๆเนาะได้ยินเนาะแล้วก็ทางศรีสะเกษแล้วก็ทางอำนาจแล้วก็ทาง
ครับ
สระบุรี
ครับ
แล้วก็สิเป็นทางโคราชหลายค่ะ FC สิมาร่วมหลายค่ะมื้ออื่นนี้
จ้ะ จากที่เพิ่นโทรประสานมาทางน้องแต้วคร่าวๆเนาะก็หลายจังหวัดหลายทาง
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ ค่ะ เพิ่นก็อยากมาหาน้องแต้วนี่ล่ะเทิงเพิ่นอยากมาชมบุญบารมีนำของที่ว่าเรือโบราณกับเพิ่นอยากมาชมบุญบารมีพ่อปู่หลวงอุดมของเราเนาะค่ะบางท่านก็อยากมาเห็นมาเปิดดวงเสริมดวงนำปู่อุดมก็มีค่ะมื้ออื่นนี่ก็สิมีพิธีเสริมดวงเปิดโชคลาภให้เพิ่นนำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ช่วยกันสร้างวัดสร้างวานำเนาะวัดสำนักสงฆ์ก็ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับพี่น้องชาวท่านใดที่เพิ่นอยากจะช่วยเหลือปฏิสังขรณ์นะครับวัดสำนักสงฆ์บ้านปะเข้านะครับก็มีทางทีมพี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับกรรมการเพิ่นก็ช่วยประสานงานในจุดนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางทีมกรรมการพ่อผู้ใหญ่นำนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับสถานที่เนาะน้องแต้ว
แม่นค่ะแม่นๆแม่น ค่ะ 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 จ้ะจ้ะ
นะครับเพื่อได้สร้างวัดวาอารามนำกัน
จ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นแต้วก็สิ คุยกับสำนักสงฆ์เพิ่นอยู่ค่ะก็สิให้สายบุญของเรานี่ล่ะเนาะร่วมทำบุญเพราะว่าแต้วตามที่แต้วไปเห็นน่ะวัดเพิ่นก็บ่ทันมีหยังเลยค่ะ
ครับ
แบบว่าก็ บ่ทันได้เจริญปานใดแหมเราก็อยากไปสร้างไปเฮ็ดให้เจริญกว่านี้แหมค่ะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวก็สิได้ประสานกับผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เนาะค่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านปะค้าวเนาะ
ครับ
แล้วก็ทางสำนักสงฆ์ค่ะ แล้ว FC ก็สิว่าโอ๊ยน้องแต้วเงินมันไปไสอันนั้นนี่ แต้วก็เลยอยากแบบเอาเงินส่วนนี้ไปร่วมทำบุญนำที่ว่า FC เพิ่นร่วมมาเนาะค่ะแต้วก็บ่แม่นว่าแต้วก็สิจ้างตั้งแต่เอาตั้งแต่กลองยาวอิหยังเข้าตั้งแต่ของเจ้าของบ่แม่นคือว่าเราน่ะไปอาศัยเพิ่น
ครับ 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 ครับ
เว้าซื่อๆซะว่า เป็นสถานที่ของเพิ่นเราก็ต้องร่วมทำบุญนำเพิ่นนำแหน่แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ส่วนกลองยาว
จ้ะ
นางรำนั่นเราก็ได้บนเพิ่นไว้แบบนั้นเราต้องเฮ็ดแม่นบ่เพราะว่าเพิ่นให้แล้ว
แม่น แม่นแม่น แม่นค่ะแม่นจั่งอั่นก็คือแต้วบอกล่ะว่าเพราะว่าแต้วเป็นสะพานบุญให้ FC พ่อๆแม่ๆทั้งหลายเนาะเพราะว่าแต้วก็ได้ไปบนไว้ให้เนาะค่ะว่า คันเฮ็ดผลสำเร็จแล้วแต้วก็สินำกลองยาวนางรำแล้วก็โรงทานแล้วก็สิมา อิหยังเกาะเขาเอิ้นบูรณะวัดอยู่หม้อง
ค่ะ
ครับ
หั้นนั่นล่ะค่ะแต้วก็ได้เว้ากับเพิ่นรับปากกับเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งนั้นเราเฮ็ดเราก็ต้องแบบว่าเพิ่นให้เราแล้วนั่นนะเราก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นให้มันได้จั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะคัน FC เพิ่นก็คันสำหรับท่านใดอยากมาร่วมทำบุญหรือว่า ร่วมงานนำแต้วมื้ออื่นเนาะค่ะก็เชิญได้ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
น้องแต้วแต้วครับผมนะครับก่อนสิปิดคลิปนะครับมีน้องแต้วมีโต รักใดรักหนึ่งให้พี่น้องจักหน่อยบ่นี่พี่น้องเพิ่นนั่งท่านี่ก่อนสิได้ออเดิร์ฟร้อนเนี่ยเข้าๆโค้งๆผมมันสิตรงใจตรงจิตกันบ่นะครับขอแค่เอาหลัก10ก็ได้มาน้องแต้วมาในส่วนตัวที่น้องแต้วมีใจมักไว้ก่อนแต่ว่าท่านได้เข้าเฮ็ดพิธีนะครับหลัก10หลักเดียวเดี๋ยวบ่น้องแต้วณตอนนี้วันที่4เด้นี่ มื้อสิปล่อยวันที่5
<chuckles> ก็แม่นอยู่มันบ่ค่อยบ่ทันได้มั่นใจแหม
บ่ทันได้มั่นใจติหลัก10ก็บ่ทันมั่นใจติ
แม่น แม่นค่ะแบบว่าเดี๋ยวให้รอเบิ่งมื้อแลงก่อนเพราะว่า เที่ยแต้วสิได้เลขเอาเว้าตรงๆเพราะว่าแต้วก็มีพิธีของแต้วอยู่แล้วจั่งซี้แหมแต้ว้ทำพิธีของแต้วอยู่แล้วนะขอเพิ่น
โอ ครับมันบ่แม่นเลขสูตรบ่แม่นเลขหยังเนาะมันเป็นเลขไสยเวท
จ้ะ บ่ค่ะแต้วบ่แม่นเลขสูตรค่ะ
ครับมันเป็นเลขไสยเวทเลขที่ปู่ปันนะครับประมาณนี้แม่นบ่ครับน้องแต้ว
จ้ะ จ้ะ แม่นค่ะแม่นๆลางคนก็ถามแต้วอยู่ว่าเอ้าน้องแต้วแม่นเลขสูตรของน้องแต้วบ่นี่ที่ว่านี่มาบ่ค่ะส่วนมากของแต้วบ่มีสูตรค่ะเพราะว่าแต้วเฮ็ดสูตรบ่เป็น
ก็คือมักตัวใดแล้ว
จับใส่เลย
เอาตัวนั้นเลย
แม่นค่ะ
ฟีลนั้นเลย
แม่นค่ะ
มักแต่ก็มักนี่มักออก
แม่นค่ะ <chuckles> คันมักก็คือต้องตัวนั้นเลยน่ะนะเลขแต้วน่ะสิเป็นจั่งซั้น
ครับประจวบเหมาะกับน้องแต้วนี่ก็กำลังท้องนำเนาะ
จ้ะท้องได้5 เดือนก็สิ5อยู่
เอ้าสิบ่มาแล้วติเอ้า
<laughs> หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดมาแล้ว
ท้องได้5 เดือนได้ยินแม่ซี่เพิ่นว่าเพิ่นตั้งชื่อ
<laughs> น้องใบบุญ <chuckles> เพิ่นว่าน้องใบบุญเพิ่นว่า
ลูกสาวไว้น่ะให้ติ
<chuckles>
เอาก็ใบบุญอีดีได้ปลดหนี้ปลดสินให้พี่ให้น้องหลายคนอยู่ได้ตามที่งวดวังหนึ่งที่ผ่านมา503นี่ที่ตัวเพิ่นถูก
แม่น แม่นค่ะ ค่ะ พอดีเดี๋ยวแต้วสิย้ำเนาะค่ะเพราะว่าบางคนเนาะค่ะมื้อนั้นแต้ว งงนำเลขบัญชี
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็สิขอแจ้งเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนั้นเป็นเลขบัญชีนั่นก็ของกรุงเทพนั่นก็คือของแม่ร่างเนาะค่ะแล้ว
มันเต็มติจั่งใดครับ
จ๋า
มันเต็มติ
<laughs>
อาแต่ถ้าคือว่า
บ่แม่นว่ามันอันนี้ดอกค่ะแบบว่าลางคนแบบว่าโทรมาทักหาแต้วเนาะว่าน้องแต้วจะร่วมทำบุญเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
บัดทีนี้แต้วก็ส่งหมายเลขบัญชีแต้วไปให้ลางคนก็บอกว่าเอ้ามื้อนั้นคือจั่งเป็นของอีกชื่อนี้บัดมื้อนี้คือเป็นชื่อนี้จั่งซี้แหม
ชื่อนี่ ครับ
ค่ะก็คือว่าเป็นบัญชีของแม่ร่างเนาะค่ะบัญชีนั้นที่ว่าที่แต้วให้มื้อนั้นก็คือเป็นบัญชีที่แต้วเนี่ย คือบ่ยุ่งในตัวนั้นแหมก็คือเป็นเงินที่แบบว่าเอาไปเป็นกลองยาวนางรำนั่นแหมค่ะเพราะว่ามัน
อืม อ๋อ
ค่ะ
เป็นส่วนๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คันผู้ใดคันอยากซื้อนมซื้อขนมให้น้อง
ครับ
หรือว่าอยาก อิหยังล่ะ
แต่แยกต่างหากจั่งซี้เนาะมันจั่งค่อยสิเป็น
แม่นก็แยกต่างหากก็ของแต้วต่างหากจั่งซี้แหมค่ะ
อืมครับผมครับตาม
เงินบุญก็คือบุญของแต้วก็ส่วนของแต้วจั่งซี้นะลางเที่ย
ค่ะ